ชาถือเป็นเครื่องดื่มที่ผู้คนนิยมบริโภคกันมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากน้ำเปล่า ซึ่งต้นกำเนิดของชามาจากประเทศจีน ถ้านับย้อนไปรวมระยะเวลากว่า สี่พัน ปีที่แล้ว ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบ ก่อนคริสตศักราช ชาได้ถูกค้นพบโดยจักรพรรดินามว่าเซินหนง และชาวบ้านในสมัยราชวงศ์ฮั่นได้ใช้ชาเป็นยารักษาโรค นอกจากนี้ชายังมีสรรพคุณช่วยทำให้สมองสดชื่น ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ บางชนิดช่วยยับยั้งโรคมะเร็งและเบาหวานได้ด้วยค่ะ สำหรับประเภทของชาแบ่งได้เป็น หก ประเภทได้แก่ ชาขาว ชาเหลือง ชาเขียว ชาอูหลง ชาดำ และชาผูเอ๋อ เอ๊ะ ว่าแต่เซเลบที่มาเดินเฉิดฉายในงานนี้ และร่วมโชว์ฝีมือจากศิลปะบนโต๊ะชาระดับ high class ส่วนใหญ่เขานิยมดื่มชาประเภทไหนกันนะ ตามแนนนี่เช็คอินไกด์ของเราไปคุยกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแนนเช็คอินค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่ในบรรยากาศของงาน Loving Tea in Lovely Time ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นบรรยากาศสบายๆในสวนสวยนะคะซึ่งเป็นบรรยากาศจิบน้ำชายามบ่ายของเหล่าเซเลบคนดัง วันนี้จะมีเซเลบคนดังคนไหนนะคะ มาร่วมจิบชากับเราบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เจอเซเลบยอดนักชิมแล้วค่ะ หม่อมหลวงพาสันสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะถามว่าคุณอิงชอบชาแบบไหนคะ
ชาแบบอังกฤษนะครับง่ายๆเลยที่ชอบมากๆคือเออร์เกรย์นะครับเพราะเออร์เกรย์เนี่ยมันจะมีกลิ่นของเบอร์กามอตเหมือนผิวส้มมาหอมๆด้วยนะครับอ่า
ในบรรยากาศบ่ายๆยามนี้คนที่จะนั่งข้างๆกายในยามจิบชานี้จะเป็นแบบไหนนะคะ
จริงๆแล้วคือลูกครับ <laughs> เพราะว่าเพราะว่า
จะเป็น ครอบครัวเวลาครอบ
เราเน้นความสนุกสนานลูกกับภรรยาเขาจะไปกินกันอย่างเงี้ยเราเน้นเน้นแบบแย่งกันคนละหนุกระหนับอย่างนั้นสนุกดี
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นเซเลบชอบจิบชายามบ่ายมากๆเขาหลงไหลในการจิบชายามบ่ายมากๆจะเป็นใครตามมาเลยค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะคุณเปรมสวัสดีค่ะ บรรยากาศชายามบ่ายอย่างนี้อยากจะรู้เหมือนกันหล่อๆอย่างคุณเปิ้มเนี่ยชอบจิบชารสชาติแบบไหน หรือชื่นชอบชาแบบไหนคะ
ชอบชาชากลิ่น มิ้นท์นะใบมิ้นท์เนี่ย
ทำไมล่ะคะทำไมถึงชอบ
มัน ผมชอบชงชาแบบธรรมดาธรรมดาง่ายๆเนี่ยถ้าเกิด ต้มน้ำต้มน้ำในกาแล้วก็เอาเอาจริงเอาเอาใบไม้ที่มีกลิ่นหอมๆเนี่ยลงไปใส่มันก็ได้กลิ่นไปในชาแต่ว่าอันนี้ อันนี้เขาทำแบบมืออาชีพก็จะก็จะหอมหน่อยแล้วก็อร่อยดีมาก
ปกติแล้วในบรรยากาศชายามบ่ายเนี่ยคนที่จะมานั่งข้างๆเราพูดคุยยามจิบจิบชายามบ่ายเนี่ยน่าจะเป็นใคร
คงคงเป็นภรรยาแต่ว่าตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ท้องอยู่อยู่แปดเดือน
ว้าว
เลยเลยนอนอยู่บ้านผมมาจิบชาคนเดียววันนี้
<laughs>
และสาวสวยอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าเก๋กิฟและชื่นชอบในการจิบชามากๆ อีกท่านหนึ่งเหมือนกันนั่นคือ คุณแจ๊สค่ะ สวัสดีค่ะคุณแจ๊สค่ะแหมกำลังวุ่นวายในการจัดโต๊ะเลยนะคะอยากจะถามว่าสาวสวยอย่างคุณแจ๊สเนี่ยชอบจิบชาแบบไหนเอ่ย
พี่จิบจิบชาตามอารมณ์ค่ะ
ว้าวและสาวสวยอารมณ์บรรยากาศยามบ่ายอย่างนี้น่าจะเป็นชาแบบไหนเอ่ย
พี่ว่าน่าจะเป็นเออร์เกรย์
ว้าวทุกคนชื่นชอบเออร์เกรย์มากๆอยากถามว่าเสน่ห์ของเออร์เกรย์นี่เป็นแบบไหนคะ
ค่ะ ทานแล้วสดชื่นค่ะทานแล้วสดชื่นเวลาช่วงเช้าพี่เป็นคนทำงานเช้า เวลาทำงานเช้าตื่นเช้าปั๊บพอเราช่วงบ่ายๆหลังจากทานข้าวเสร็จอาจจะมีการง่วงนิดนึงถ้าไม่มีประชุมพี่ก็จะจิบเออร์เกรย์เป็นการเรียกความสดชื่น
อ่า
กลับให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
เป็นสาวที่แบบกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แหมคุณผู้ชมขามันช่างสดชื่นอย่างที่คุณแจ๊คบอกว่าจริงๆเลยนะคะคราวหน้าเราจะไปเช็คอินกันที่ไหนนะคะติดตามชมแนนและรายการเช็คอินได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอไปจิบชายามบ่ายกับหนุ่มๆแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย